เปิดการมองเห็นกดหัวใจให้พี่เดด้วยนะครับกด subscribe กดกระดิ่งนะครับแล้วก็กดทุกอย่างมีอะไรก็กดไป ประเทศไทยเนี่ยตำรวจการทำงานเนี่ยมันต้องมีคนไปด่าแจ้งความไม่คืบหน้าต้องไปยืนด่าหน้าลงหน้ากองปราบ ทำไมทำงานช้าจังนะตู้เซฟอยู่ไหนรถอยู่ไหนทรัพย์สินอยู่ไหนต้องไปยืนด่าพอด่าปุ๊บไปไงโอ้โหยึดรถมาจอดโชว์เลยอย่างนั้นหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีนะ เชื่อว่าตำรวจส่วนใหญ่เป็นคนดีไม่เข้าข้างผู้ต้องหาที่มีเงินหรอกแล้วผมเชื่อว่านะคดีแม่ตั๊กเนี่ยนะครับ นะล้มไม่ได้หรอกตำรวจไทยไม่รับเงินหรอกเพราะว่ายุคของพลตำรวจเอกกิติรัตน์เนี่ยเดี๋ยวแกเป็นผบ.ตร.แล้วแกก็ประกาศที่นี่ไม่มีบ่อนไม่มีซ่องไม่รับสวย วิ่งเต้นไม่ได้หรอกพี่น้องเชื่อไหมครับ วิ่งเต้นไม่ได้หรอกตำรวจประเทศไทยเนี่ยเขาเป็นตำรวจมืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชนในสโลแกนสอบสวนกลางผมเชื่อนะ ผมเชื่อว่าเป็นมืออาชีพ เป็นกลาง แล้วก็เคียงข้างประชาชนถ้าไม่เคียงข้างประชาชน เราจะอยู่มาถึงวันนี้เลยคะ นะคุณแม่ ถ้าไม่เคียงข้างประชาชน เราจะอยู่มาถึงวันนี้เลยคะนะพี่น้องเชื่อไหมตำรวจประเทศไทยเนี่ยเคียงข้างประชาชนผม เชื่อ นะครับแล้ววันนี้นะครับผมก็เห็นใจผู้เสียหายได้คุยกับเคนโดต้องไปยืนอยู่หน้า กองปราบแล้วก็พูดว่า ทำงานช้าเกินไปหรือเปล่าครับ รถยึดมาหรือยังครับ นะครับเงินยึดมาหรือยังบ้านยึดมาหรือยังพอไปยืนตะโกนด่าปุ๊บตำรวจบอกแล้วโอ้ยึดมาเรียบร้อยแล้วเราทำแล้วแต่เรายังไม่ได้บอกเห็นนะ มืออาชีพเป็นกลางเคียงข้างประชาชน นะ เราจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ นะครับเห็นนะ ตำรวจไทยเนี่ยดีมากเลยในยุคของท่านพลตำรวจเอกกิติรัตน์เนี่ยเป็นผบ.ตร.คนใหม่เป็นตำรวจไทยเป็นคนตรงไปตรงมานะโรงพักไม่ใช่ ที่สำหรับทำมาหากินนะครับ นะผมเชื่อท่านผบ.ตร.คนใหม่เป็นคนตรงไปตรงมาไม่รับเงินรับทองรับสวยเสยไม่รับหรอกพี่น้องเชื่อไหมล่ะ นะถ้ากูบอกว่าเชื่อก็เป็นไงแม่ก็ฟ้องอีกเอาเป็นว่ากูไม่เชื่อแล้วกัน นะครับเนี่ยเดี๋ยวคดีเนี่ยได้ข่าวว่ามีการวิ่งเต้นล็อบบี้กันนะเรื่องขายตรงเนี่ยเรื่องใหญ่นะ ดาราต่างๆนะครับ จนตอนนี้นะครับมีนักข่าวมีพี่น้องประชาชนถามบอกพี่เดอาชีพที่หลอกลวงประชาชนได้ง่ายสุดคืออะไรดารานักร้องคนดัง เพราะอะไรเพราะมีคนเชื่อถือ นะครับก็เพราะฉะนั้นมันก็สามารถจะหลอกลวงประชาชนได้เต็มที่เพราะฉะนั้น อาชีพดารานักร้องคนดังเนี่ยถ้าจะให้มีรายได้ดีนะก็คือรับจ้างหลอกลวงประชาชนรับจ้างไลฟ์สดใครเชิญไปไลฟ์สดเป็นพิธีกรนะช่วยหลอกลวงประชาชนเนี่ยรับเลยเงินดีครับ นะครับเพราะตอนนี้ละครก็ไม่ค่อยมีอะไรต่างๆแย่หมดเพราะอาชีพที่ดีที่สุดคือรับจ้างหลอกลวงประชาชนจริงหรือไม่ใช่หรือเปล่ากูก็ไม่รู้อ่ะแต่ตอนนี้กูเริ่มสงสัยแล้ว เพราะว่าอะไร คดีแม่ตั๊กเอ้ยคดีไอ้แชร์ลูกโซ่คดีขายตรงออนไลน์คดีอะไรต่างๆเนี่ยที่เป็นข่าวไม่มีแต่ดารานักร้องทั้งหมดเลย ไปช่วยกันหลอกประชาชนหรือเปล่ากูไม่รู้ว่า แต่ว่าคือถ้าไม่มีพวกดาราเนี่ยเขาก็ไม่เอฟไม่ซื้อไม่อะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็เลยมองว่าอาชีพดาราเนี่ยหนทางในการหารายได้ก็คืออะไรการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า นะกูก็ฟังแล้วขึ้นเลยขอกินไวน์สักหน่อยนะ นะครับ โอ้ my god นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนตัวผมนะผมมองว่าตำรวจประเทศไทยควรจะเปลี่ยนทัศนคติไปจับพวกดารานักร้องคนดัง นะอินฟลูเอนเซอร์พวกนี้เข้าคุกให้หมดเพราะไอ้พวกนี้แม่งตัวดีเลยตัวที่ร่วมกันหลอกลวงประชาชนพี่น้องประชาชนเห็นด้วยกับผมไหม ส่งสัญญาณไปยังนายกแพทองธารชินวัตรหรือนายกคุณหนูผู้น่ารักของผม นะตอนนี้ก็ไม่ต้องไปก้มหน้าก้มตาดู iPad นะครับไปดูประชาชนจะตายห่ากันหมดแล้ว ดารานักร้องคนดังแม่งหลอกลวงประชาชนกันเยอะแยะ นะกำชับไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติแจ้งความดำเนินคดีกับคนพวกนี้เพราะมันมีส่วนร่วมในการทำให้คนหลอกลวงประชาชน นะครับ นะครับนะคนพวกนี้แหละครับพี่น้องประชาชนเสียหายนะครับใครเป็นผู้เสียหาย ถ้าไม่รู้จะไปไหนก็มาหาพี่เดได้มานั่งไลฟ์สด มาคนเดียวก็ได้ นะพี่เดยินดีที่จะมาจัดการมันเลย นะคนเหล่านี้มันหลอกลวงประชาชนเนี่ยนาฬิการิชาร์ดมิลเวลามันถ่ายรูปไปไง ตรงนี้ให้เห็นนาฬิกา ให้เห็นว่าเนี่ยนี่นาฬิกาเนี่ย เงินของพวกมึงทั้งนั้นเนี่ยเสือกโง่ให้กูหลอกมา12 ล้านเงิน12 ล้านไปไงโง่เลยเห็นนาฬิกาเลย นะครับนาฬิกานะเนี่ยนะรถเฟอร์รารี่ก็เงินใครก็เงินพวกมึงเสือกโง่อ่ะ โง่มาให้กูหลอกกูก็มาซื้อเฟอร์รารี่นะโอ้โห แล้ววันๆในประเทศไทยมันมีบอสนั่นบอสนี่บอสนะไอ้พวกนี้ก็ตัวชั่วทั้งนั้นแหละ นะ ตัวเลวตัวชั่ว แต่ปรากฏว่าอะไร ตำรวจอ้างว่าอะไรพยานหลักฐานไปไม่ถึง บางคนถามว่าพวกนี้เงินถึงหรือเปล่าทำให้พยานหลักฐานไปไม่ถึง โอ้พยานหลักฐานไปไม่ถึงดำเนินคดีเขาไม่ได้ครับ นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย นะ CEO บ้างละ บอสบ้างละโอ้โหเป็นประเทศที่มีบอสมากที่สุดเลย นะบอสสายโจรหรือเปล่ากูก็ไม่รู้หรอก นะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากนะครับอุ๊งอิ๊งฟังอยู่หรือเปล่าครับประชาชนก็โดนแหกตากันทุกวันเนี่ยแล้วพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็ดูแลสคบดูอะไรต่างๆนั่งเป่าสากอยู่ไหมรัฐมนตรีน้ำมาฟังอยู่ไหม นะครับ นะไปฟ้องเหมืองอัคราฟ้องประยุทธ์หรือยังเดี๋ยวไปดูนะครับเนี่ยนะครับเนี่ยนั่งเป่าสากเนี่ยคนก็โดนหลอกลวงเยอะแยะเนี่ยขยับหน่อยครับ นะทำงานเชิงรุกหน่อยเนี่ยขายตรงเนี่ยสคบก็เป็นเจ้าพนักงาน การจะขออนุญาตขายตรงขายอะไรต่างๆเนี่ยก็เป็นอำนาจของสคบ นะ กูก็ไม่รู้จะพูดยังไงอ่ะ พูดแล้วแม่งขึ้นเลยอ่ะ นี่ดูนะ การขออนุญาตขายตรง นะครับนะครับการขายตรงหมายถึงการทำตลาดสินค้าหรือบริการในลักษณะของการนำเสนอขายต่อผู้บริโภคโดยตรงณที่อยู่อาศัยหรือสถานที่ทำงาน นะครับ นะครับโดยผ่านตัวแทนขายตรงหรือผู้จำหน่ายอิสระไม่ว่าจะชั้นเดียวหลายชั้นแต่ไม่รวมถึงการทำจุดๆอะไรก็ว่าไปนี่คำนิยาม นะครับนี่เรื่องระบบขายตรงนะครับ พวกนี้มันต้องขออนุญาตนะแผนการตลาดก็ต้องไป ขออนุญาตสคบสคบไม่รู้เรื่องเลยเหรอหรือมีเจ้าที่รับเงินรับทองหรือเปล่า <coughs> การขออนุญาต นะครับ คนที่จะประกอบธุรกิจขายตรงเนี่ยครับพวกแชร์ลูกโซ่ต้องขออนุญาตครับ ต้องเสนอแผนว่าเราจะมีการหลอกขายสินค้าหรือหลอกลวงประชาชนยังไงต้องแจ้ง นะครับ ภายในระยะเวลา5ปีก่อนวันยื่นขอจดทะเบียนสำหรับธุรกิจต้องเป็นห้างหุ้นส่วนบริษัทมีทุนจดทะเบียนชำระแล้วไม่ต่ำกว่า 500,000 อะไรก็ว่าไป นะครับ ต้องจดทะเบียนจดอะไรต่างๆนะ แล้วเวลาจดทะเบียนเขาต้องบอกว่าจะมีวิธีการอะไรยังไง วิธีการ ขายสินค้าหรือต้มตุ๋นประชาชนยังไงอะไรต่างๆเนี่ย มันเป็นหน้าที่ของสคบนะ แล้วทำไมปล่อยเขามีการหลอกลวงประชาชนเนี่ยจนเป็นข่าวใหญ่โตแล้วเนี่ยสคบนั่งเป่าสากอยู่ไง นะเอาสากออกจากปากได้แล้ว นะ การจดทะเบียนเนี่ย นะมันต้องมีวิธีการน่ะคุณจะขายสินค้ายังไงคุณจะหลอกลวงประชาชนยังไงจะต้องแจ้งเจ้าพนักงานเขา รูปแบบการค้าขายการจ่ายผลประโยชน์ตอบแทนวิธีการดำเนินการที่เข้าข่ายเป็นการขายตรงอะไรต่างต้องจดแจ้งต่อสคบนะสคบว่าไงแล้วปล่อยให้ประชาชนโดนหลอกชิบหายจะตายห่ากันหมดแล้ว นะ เนี่ยตามพรบขายตรงตลาดแบบตรง2545ใครฝ่าฝืนก็มีความผิดไม่เห็นมีการจับเจออะไรเลย และหลายคนก็เลยสงสัยว่าไปรู้เห็นเป็นใจอะไรกับพวกแชร์ลูกโซ่หรือเปล่า นะครับ สคบเป็น อะไรวะ เป็นเสือกระดาษหรือเปล่ากูก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ จะ direct sale ระบบการขายตรงมีกี่ประเภท มี3แบบ1ขายตรงแบบชั้นเดียว2นะเคาะประตูบ้านขายตรงแบบหลายชั้นมีพนักงานขายมีอะไรต่างๆนะ ว่าไงล่ะ ใบอนุญาต มันต้องมีใบย่องใบญาติมันมีไหมล่ะ นะเอาไงดี คนโดนหลอกอะไรเต็มไปหมดนะครับเยอะแยะครับ เดี๋ยวนี้ ทางโซเชียลมีเดียมีหลอกลวงประชาชนเยอะอาศัยนักร้องดาราคนดังอินฟลูเอนเซอร์เยอะไปร่วมกันหลอกลวงประชาชน นะครับ นะดารานักร้องอินฟลูเนี่ย หรือคนดังเนี่ยไปร่วมในการไลฟ์สด ชั่วโมงละ 300,000 ถึง1 ล้านบาท นะทำไมเขากล้าจ้างเพราะอะไรเพราะเขาเห็นหน้าเห็นตาไอ้นี่เป็นคนดังเว้ยมันสามารถจะหลอกคนให้มาซื้อสินค้าเราได้เห็นไหมมันมีผลต่อการตัดสินใจดังนั้นก็ฝากสำนักงานตำรวจแห่งชาติช่วยจับพวกดารานักร้องอินฟลูพวกนี้เข้าคุกไปหน่อย มันจะได้ไม่ต้องเห็นแก่เงิน คนพวกนี้มีส่วนในการที่ทำให้ผู้บริโภคเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายขึ้นพี่น้องว่าจริงไหม นะ เรื่องต่อไปหมอดูมันด่าชาวพุทธพี่เดว่าไง ไอ้หมอดูที่มันด่าชาวพุทธบอกว่าเนี่ยไอ้พวกนับถือศาสนาพุทธนี่แม่งงมงายพระพุทธเจ้าเนี่ยคำสอนต่างๆเนี่ย มึงรู้ได้ไงเป็นเรื่องจริงไม่จริงกูก็อยากจะถามไอ้พวกหมอดูพวกนี้ว่ามึงเป็นใคร มึงเป็นใครกล้าวิจารณ์พระพุทธเจ้า มึงเป็นใครกล้าวิจารณ์คำสอนมึงเป็นใครที่มาด่าพวกกูซึ่งเป็นชาวพุทธว่า งมงายในการนับถือศาสนา ผมว่าคนพวกนี้มันควรจะขับออกนอกประเทศไทยหรือเปล่า และสำนักพุทธศาสนาอย่างที่ผมบอกอ่ะคุณควรจะออกมาพูดบ้างว่าพฤติกรรมแบบนี้ไม่เหมาะสม นะช่องอะไรต่างๆมันก็ควรจะไปร้องศาลให้สั่งปิดซะเพราะพฤติกรรมมึงเนี่ยมึงโอ้โหนะมึงบอกคำสอนพระพุทธเจ้างมงายเนี่ยมึงเป็นใครใหญ่มาจากไหนมึงกล้าวิจารณ์ศาสดา วิจารณ์คำสอนอะไรต่างๆเนี่ยวิจารณ์ประชาชนที่นับถือศาสนาพุทธเนี่ย นะ ทำงานเชิงรุกบ้าง เข้าใจไหมจ๊ะผอ.พุทธศาสนา